เอาแหมาหว่านบ่ คือโตใหญ่แท้ หว่านลงไปบาดหนึ่งขึ้นมา คือสิเอาขึ้นบ่ได้ข่อยว่า สวัสดีจ้าพี่น้อง ปลา มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆ ปลาตะเพียนล้วนๆ นะคะ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วเจ้าค่ะ ครั้งที่สองที่มาวัดหนองน้ำจันนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นหอไตรปิฎก
หอไตรปิฎก
หอเก่า อันหอเก่า
หอเก่าแก่ อายุหลายพันปีนะคะ โอ้ย ปลาซะเป็นตัวใหญ่งามแต่เฮ้ย
เป็นตามันเป็นน้องเฮ้ยเนาะ
<laughs>
เป็นตามัน
ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ย โพดโพ มีแต่ปลาตะเพียนเนาะ โอ้ย ปลาดุกใหญ่ก็มีเนาะ ส่ำขาโต ปลาดุกใหญ่ก็มีพี่น้อง อันนี้ค่ะ สวัสดี วันนี้เราอยู่ที่วัดหนองน้ำจันนะครับพี่น้องค่ะ พาไอ้บอยมาไหว้วัดหนองน้ำจันพี่น้อง บรรยากาศ ไปข้างหลัง ไปไหว้พระข้างหลังพุ้น
ปลาคาหลายมันบ่นี่
ไปไหว้พระข้างในก่อน ออกมาจังถ่ายรูปนะ ไปไหว้พระ
ออกมาจะไปถ่ายอาหารจังงาม
แม่น พอเก็บของโบราณ เห็นเพิ่นว่าวันนั้นว่าย้าย เพิ่นสิย้าย เพิ่นสิใส่ตู้กระจก
ถ่ายไปแล้วเนาะ
บ่ เดี๋ยวเฮาไปนี่ก่อน ไปไหว้พระข้างในจะออกมาถ่าย เพิ่นเอาของโบราณของเก่าแก่มาเก็บไว้หั่นเด้
เพิ่นก็เลยเฮ็ดมิดซิด
แม่น เก็บของแบบเก่าแก่ พวกพระพุทธรูป พวกอิหยังซี้นะ แต่เห็นว่าเพิ่นสิย้ายคัมภีร์มาพี้อยู่ใด แล้วก็สิใส่ตู้กระจก คือว่าเห็นเพิ่นเว้ามื้อนั้นตอนมา สิเฮ็ดเป็นตู้กระจก แล้วก็สิใส่เอาคัมภีร์ออกมา
คือหนองสาคำชะโนด
ของฝากจากพี่โจ เฮาก็สิได้ออกงาน พี่น้องก็สิได้
โอ้ย อากาศเย็นร่มรื่น
ว่าแม่นคุณนาย
ดีเลยนะ
เนาะ
เนาะ
แม่น
เย็นสบายจริงๆ เลย
อ้าว มีพระไง
ก็ยังว่ามีข้างหลังอีก ก็ยังว่าอยู่ ยังว่า
มื้อนี้ก็ได้โอกาสจ้ะค่ะ ได้โอกาสพาอ้ายเพิ่นมาทัวร์นะคะ
แม่น
ตอนแรกก็ว่าสิพาเข้าป่าเข้าดงเด้ แต่โอ้ย อ้ายแพ้ยุงเรา
<laughs> ก็เลยพามาเบิ่งของโบราณเก่าแก่
ก็เลยพาทัวร์ไปสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่น้อง
แม่น
ออกจากงานมาแล้วก็สิ ก็พาเพิ่นมาวัดหนองจันเนาะ วัดหนองจันนี่ก็ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อทางเมือง
จอมพร
จอมพร
แต่ว่ามันก็เป็นมรดกโลกไอ้ เป็นของอันนี้ได
อ๋อ
เป็นมรดกขึ้นกับมาขึ้นชื่อมรดกโลกได
แม่นแม่น แล้วก็ออกจากนี่ก็อาจสิพาเพิ่นไปนั่งเล่นชิวๆ อยู่สุยเนาะ
แม่น
เออ ชมบรรยากาศจ้ะค่ะ เพราะว่าพวกนางกับเข้าป่ามาดูแหละ
<laughs>
เออ ทัวร์เฮ็ดบุญนำเจ้าค่ะ
แม่น เพราะว่า FC เพิ่นมาหา ไอ้บอยเพิ่นมาก็เลยพาเพิ่นมาเบิ่ง
พาเนาะ เฮาก็อยากพาทัวร์พาเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในบ้านเฮา ในลาว
ก็บ่ไกลนะ แม่น อันนี้มันก็บ่ไกลจากเฮาพอปานใด เมืองต่อกัน
อันวัดนี่เข้ามาน่ะปลดเกิบเด้อ
<laughs> บ่ให้ใส่เกิบ
เกิบเข้านะคะ
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
เพราะอิหยังคือปึ๊ดอันถอดเกิบ ก็คือว่าย่างเข้าวัด เดี๋ยวก็สิเอาขี้ดินเพิ่นออกไป
<laughs> แม่นบ่
แม่น โอ้ยโอ้ย ฉันออกค้อนนะ
เอาบ่
ว่าไปจ้ะค่ะ <laughs> ฉันเห็นพระมาได้นะ อ้าว เพิ่นทาสีเบิดละเฮ้ยนี่
เข้ามาตอนนั้นยังขาวอยู่เนาะ
เออ
ตอนยังเป็นองค์ขาวอยู่
แม่น
ก็สิมาพี่น้องมาไหว้พระ
เฮ้ย บ่ให้ต้นยางต้นยางใหญ่
ป๊าด จักองค์วะเฮ้ย
โอ้ย นับกะสิห้วยสิเมื่อยหนึ่งพุ่นละค่ะ เออ เขาเจ้าเสริมเติมแต่งเลย ตะกี้บ่ได้มาตอนนั้นยังบ่ได้มีอันนี้ ทางประตูนะ
อันเด้เพิ่นเฮ็ดอันพระองค์พญานาคพร้อม
เศียรหาเศียรจ้ะค่ะ
โอ้ เฮ็ดองค์พญานาคใส่พร้อมเนาะ เออ เลิศ
งามงามงามเว้ย
ว่าเข้ามาทางพี้ก็ได้บ่ เพิ่นขับรถเข้ามา
ตอนฉันออกไป ฉันไปเล่นนะ ไปนั่งเล่นอยู่หั่นเลย
บรรยากาศดีบ่
เป็นหนอง เออ เป็นหนองใหญ่มากสิ โอ้ เข้าไปไหว้ก่อนบ่
ไปไหว้ก่อนไป
มาเซียมซีก่อนเฮ้ย มาไหว้ก่อน เซียมซีก่อน สิได้อีหยัง
เพื่อได้เลขซื้อบ่แลงบ่
เลขหวยลาวบ่มื้อแลง
หวยฮานอยตัว อ๋อ หั่นเด้ 108 องค์ 109 ทั้งองค์พระประธาน
แม่นบ่
เออ เพิ่นบอกอยู่
สาธุ ลูกขอร่วมทำบุญ ร่วมบุญกุศลจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วย สาธุ ขอยอดวิวปังๆ ยอดคนติดตามปังๆ เป้าเลยเย สาธุ
ปัง
ร้อยล้านพันล้าน อามาลาบ่ขอหลายดอก อามาลาบ่ขอ 109 ล้านว่าซั่น
โอ้ย ไหว้ก่อนลืม ออกมาดีๆ ปังๆ สาธุ บุญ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  สามตัวตรง
เฮ้ย ไอ้พระองค์ โอ้ย เป็นตัวดี พระองค์ใหญ่เพิ่นบ่ลงสีใหม่บ่เนาะ พอได้นี้เพิ่นได้เป็นประธานสีมันเนาะ
เฮ้ย สามตัวตรงเพิ่นได้ตัวเดียว
เอาบ่
นั่นเลข 8
ป้าพุ่นเกินสาม 300 นะเกินสาม
เอาจักโตบัดนี้ อันนั้นมันได้หกโตพุ่นน่ะ
ต้องสั่นใหม่เด้บัดนี้
กันที่ 8
กำลังเตรียม
โอ้ย เฮ้ย กัณฑ์ที่ 8 ก็ถืกพระเวสทรงธรรม
เออ
อยู่ป่าอยู่เขา กัณฑ์นี้ถืกบ่อนบั้นพระเวสทรงธรรม
เอามันคือบอก
ทาน
<laughs> เขย่าไปเรื่อยๆ เขย่าแฮงๆ เขย่าไปเรื่อยๆ
น้อย มันคือเข้ากับฉันคักแท้
แม่นบ่
ฟังเบิ่งดีๆ ฟังเบิ่งดีๆ อ่าน กัณฑ์นี้ถืกบ่อนนั่น บ่อนบั้น พระเวสทรงธรรม
เอาไม้สั้นไหม
ทานกัณหาสาลี
อ๋อ เออ ถืกคัก ทาน เออ
ทานกัณหาสาลีลูกคิงสองน้อย
เออ
ให้แก่
ตาพราหมณ์เฒ่า เออ
เออ โอ้ย บ่อยากอ่านต่อเด้ พราหมณ์เฒ่า พาหนีเดี่ยวแดดไปแล้ว
เออ โอ้ย เซาอ่านบ่
นี่เข้าใจแล้ว
เออ เข้าใจแล้วก็พอซะ
คือกัณฑ์ที่ 1
ของข่อยกัณฑ์ที่ 5
ไป กัณฑ์คือมาถืกแท้
ถืกอีหลี ถืกอะหลอ มึงสักกะสิเสี่ยงก็ได้บัดนี้เด้อ
เจ้า
กัณฑ์ที่ 5
ยาวยม
เอาสิต่อบ่
ผู้
ของเฮาดี
ไผผู้ใดศรัทธาเชื่อบูชา โมทนานำชื่นชมดอมเจ้า ถึงแห่งท่อง นิพพานเบื้องบ่อนกะเสริมแท้แล้ว แต่ว่าวิบาทเบื้อง สิพลอยพาคนฮัก ไปคนทางห่างกันคราวน้อย
อ้าว
ภายหลังโค้งโง่มาพบจอบ
อ้าว
กันแล้ว
ปัดสิได้โง่มาบ่
เป็นดังเรื่องกันนี่บ่ต่างหยัง
เอา ปัดสิได้โง่โค้งมาบ่
มาทำไมมีอ้ายบ้านนาละหนวล
เฮ้ย ได้วัด เฮ้ย สงบเสงี่ยม
อยู่ในวัด
วัดร่มรื่น สงบเสงี่ยมหามึง เออ สงบเสงี่ยมก่อน เออ เห็นว่ากันมันถืกก็จะตื่นเต้นแฮงหลาย เออ ปั๊บปั๊บไปไหว้พระ กัณฑ์ที่ 6 ไผบูชากัณฑ์นี้ชะตายุ่งยาก แต่หากก็ผ่านได้หนีพ้นโทษกรรม เป็นดังเรื่องพราหมณ์แก่เดินไพรไปสู่เขาวงกตยากแค้นแสนสั้น ไปหาเจ้าสีไพรพญาเวสเพื่อขอออบน้อยสองหล้าลูกพระองค์ เจ้าเอาเจ้ากัณหาสาลีลูกพระบาทเมื่อเป็นทาสหับใช้เมียน้อยแห่งตน การแดนนั่นพราหมณ์พานพบเหตุ มีมากเรื่องพราหมณ์เฒ่าผ่านไป พราหมณ์ไปได้ พางตายหลายเทื่อ มีเหตุฮ้ายไปได้ก็เกือบตาย อาจารย์
กัณฑ์นี้ดีนะคำสอน
คันบ่ดีก็บ่ให้ถือเด้อเพิ่นว่า ขยะอยู่ไสวะ
อ้าว ของเจ้าน่ะบ่ถือวะ
บ่ดีบ่ให้ถือ คันดีจึงถือ เอาไปถิ่มแล้วเธอก็บ่ดีอะ
อุ้ย เอาไปทานพระไปเลย ใส่บาตร
บ่ เอาไปไว้พุ่น ถังขยะพุ่น
อันนี้มันบ่ดีก็ทานใส่พระ
บ่ เพิ่นบ่ให้ได้ คันมันบ่ดีบ่ให้ถือ
เพิ่นก็เอาถิ่มมานี่แหละ เขาจะว่าไปนำดอก
สักเก้าได้บ่ดี
ถิ่มดอก
ทาน
19 อยู่หั่นกะ อันนั้น 92
บ่
92 คือ 29 ก็อยู่หั่น
29 29
29 เนาะ
อ๋อ
ตายแล้วงวดนี้สิบ่มาเก้า
<laughs> บ่หนีพ้นจากเก้านะมึงเนี่ยเนาะ ไผจกได้ศรัทธาซื้อบูชา เชิญใส่บาตรฝากธนาคารบุญเพื่อเป็นทุนในภาคหน้า
สาธุ ลูกขอร่วมทำบุญเด้อ ผลบุญที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจแข็งแรง สาธุ
สาธุ
ยอดคนติดตามปัง เป็นแสนเป็นล้าน คนฮัก คนอย่ามีมารมาหาเถอะ
ใส่เงินเหรียญนี่แหละ ใส่เงินบาทไทย
โดยใช้ได้เงินบาทก็ได้ เพิ่นลาวก็เฮ็ดบุญเงินมงเงินบาท ฝากธนาคาร เฮ้ย บ่ลองลูบเบิ่งก่อนเฮ้ย ใส่บาตรทำบุญ ลองลูบดูหน่อย เออ นี่เป็นพระประธานเนาะ มาตอนนั้นก็สิพระองค์ขาวเป็นสีขาวบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นสีเหลือง น่าจะมีประธานมาเฮ็ดสีเนาะ แต่องค์ใหญ่นี่บ่แน่ พระประธานองค์ใหญ่ อันนี้เป็นข้างหลังของวัดหนองลำจัน ถามเรื่องยังไปดังดีแท้วะ
ฉัน ตะกี้ฉันตีแห้งดัง
บ่
ดังเลยล่ะค่ะ
<laughs> โด่งดัง อาบ่าวแป๊บเพิ่นกะสิลูบคอนะคะ กะลูบคอเนี่ยกะสิสอบถามเรื่องหยังคะ คันประกาศสิหากสมหวังก็ขอให้ดังๆ นะคะ ว่าซั่น
สมหวังเรื่องหยังเด้เนาะ
อ้าว บ่ดังครับ
กินข้าวแล้วล้างมือเฮ้ยด้วย มันบ่เหนียวติ โอ้ ต้องปั้นข้าวเหนียว
ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นดีเนาะ พระองค์ใหญ่ ออกจากวัดแล้วก็สิไปนั่งชิลๆ อยู่อ่างน้ำซุยเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินข้าว
ไปพบพ้อกับช่องอำมาลานะจ๊ะคะ
สิไปกินข้าว มันมีหลายร้านให้เลือกร้าน ให้ร้านวิวดีๆ ได้
เออ นั่งในแพอยู่แล้ว
มันมีหลายแพ
แม่นบ่
เออ แพหนึ่งน่ะ จะเฮ็ดแพที่เขาเฮ็ดใหม่น่ะก็วิวดี เออ ถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายรูปกลุ่มเนี่ยนะ
แม่มายืนใส่
ถ่ายเบิดสุคนนะ
ไปที่มาถ่ายไหน
นี่เด้ ให้เพิ่นถ่ายจะเข้าที่ละนี่ นี่แหม
นี่
ให้เพิ่นถ่ายจะเข้านี่แหม
วาดมันถ่ายให้ที่เป็นที่ระลึก เฮาออกซาว เฮาจะตกใจเพิ่นออกหมดเลยเพิ่นว่า <laughs> ออกเกินเบิด เฮาว่าแต่เฮาเขย่าออกหลายแล้วเพิ่นออกหลายกว่าเฮาอีก
เฮ้ย ฉันน่ะถืกช่วงในกัน ในช่วงที่ทาน
เออ ก็ถูกแล้ว มีแต่ทานกับทาน
เว้าก็เว้า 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 เว้าอีหลีเหรอ ปีนี้ทานอีหลีเหรอ
แม่น ทาน
ทาน ผลสุดท้ายเฮาอาจสิเจอสิ่งดีๆ ด้วย เฮาทานทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
ทาน
เนาะ เฮาแบบว่าเฮาทานอะไรเฮาก็สิได้แนวนั้นเนาะ
แม่น
เฮาทานอะไรเฮาก็สิได้แนวนั้น
บ่ สิ่งที่บ่ดีเฮาก็ทานไปเนาะเจ๊
แม่น เอาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เจ๊เจี๊ยบเจ๊สีก็ยากงานบ่ได้มานำเนาะจ้ะ
เจ๊ถิ่มมาเด้อ เจ๊ถิ่มมาเด้อ
เอาอ่านขอข้ออันสุดท้ายว่าสิกลับหวนกลับขึ้นมาอยู่
บ่แล้ว เจ๊สีเจ๊เจี๊ยบเขาก็บ่ได้มานำ เจ๊เจี๊ยบก็แม่บ่ค่อยสบาย เจ๊สีก็ติดงาน
ชวนอยู่ นาง แม่ สีก็ติดงาน
แม่น
นางเฒ่ากับแม่ก็บ่ค่อยสบาย เฮาก็เลยบ่อยากรบกวนนะ
แม่นจ้ะ
ก็อาจสิได้มาอยู่ มื้อแลงนี่บ่แน่เพิ่นอาจสิมาเล่นอยู่
แม่น
เออ
นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้พาไปไส ก็พามาเบิ่งหอไตรปิฎก
บ่อยเพิ่นนำ เพราะมื้ออื่นก็สิไปวัดโพน
แม่น มื้อฮือก็สิได้เมือ เพิ่นเมือวันที่ 7 เด้เนาะ เมือวันที่ 8 ปะ
มื้อที่ 4
มื้อที่ 4 มื้อที่ 5 6 7 อีก 2 คืน
โอ้ แป๊บเดียว
ฝนก็ครึ้มตลอดเวลา
งามเลย
บรรยากาศ
ไปถ่ายหนังนี่งาม
ปะ สิไปถ่ายรูป
ไปหันดีกว่าจริงนะ
ถ้ามันเห็นหอไตเนาะ
นี่เด้ หอไตไม่เพิ่น
นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็สิมาจบคลิปอยู่บ่อนนี้คือกันนะคะ ฝากไว้ติดตามไว้ส่ำนี้นะคะ สิถ่ายรูปรวมค่ะพี่น้องค่ะ จะได้กะ จบไปใส่
สวยจะดอกมองตอนแรกนั่น
บ่
ฝนไหล
ฝนไหลหนีนะบ่
ฝนไหลผีเขา
มากับความชุ่มชื่น อันนี้ก็จะเป็นกุฏิเก่าแก่นะครับพี่น้อง เป็นไม้ เฮ็ดจากไม้ สร้างจากไม้ มาฮอดบ้านนี้ก็เพิ่นแห่ส่งสการคือกัน
ใกล้ๆ มันไกลโพด
ส่วนนี้ก็สิเป็นโบสถ์เก่าสร้างจากดิน เห็นเพิ่นว่านะพี่น้อง ส่วนนั้นก็สิเป็นศาลา ศาลาโฮงธรรม หรือว่าศาลาการเปรียญนั่นเองครับพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิสร้างจากไม้และก็ปูนหิน จากดินจากไม้ แห่ศพ ก็คือบ้านเฮาแหละ บ้านเฮาเขาก็เปิดหมอลำกัน ผมมักหมอลำกันเลย
ผู้ตายคือ
แห่ศพ
เดี๋ยวเพิ่นได้ก็ยอมทนนั่ง
เอามันเปียกกับมึงบ่เปียกติมึงนั่งนะ เอาบ่ <laughs> นางบ่ได้สนเปียกนะ โนสนโนแคร์ นางว่านางอยากได้ภาพงาม งามอีหลีได้ไปไหมพี่บอยจ้ะ งามงามงามเฮ้ย วิวเลิศอีหลี งามพี่น้อง มาฮอดนี่แหละฝนตกรถใด
บ่ได้ตกไปโพดชวดๆ
นั่งยองๆก็ได้
อ่ะบ่
โพดหัวร้อน
เออ นั่งทำนั่นแหละ
<laughs> สำหรับเสียงฝน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เห็นวัตถุโบราณเก่าแก่นะคะพี่น้อง
เห็นวัดโบราณเก่าแก่ เห็น ฉันเลี้ยวไปเห็นหัวเธอหยุ่มอย่างเก่าแก่
<laughs> เพราะว่าฉันนอนมา ฉันนอนบนรถมา
ร่มกันมาเนี่ย
งามเด้อเนาะ ของโบราณนี่เนาะ
งามจะตาย
แม่น งามได้
อันนี้เขาจะเอิ้นอีหยังอันนี้
ข้างในในหอไตรปิฎก
มันเป็นวัดตัวใดนี่
ใช่
เช็คอินนี่ มันตัวนี้บ่
พี่น้องจ้า ไปเดี๋ยวก็สิได้เมือแล้วค่ะพี่น้อง ขอสิขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า บัดนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็คือพาพี่บอยเพิ่นมาไหว้พระ มาเป็นวัดเก่าแก่เนาะ ก็พาเพิ่นมาเบิ่งมาแยงเนาะ วัดร่มรื่นจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สบายดี
มันมาขึ้นภาษาลาวกัน